คืนนี้ความสิ้นหวังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆ ลีเน็ตหญิงสาวผู้ลำบาก ต้องรีบหาเงิน 25,000 ดอลลาร์ในคืนเดียว เพื่อป้องกันบ้านของครอบครัวจากการโดนไล่ และเพื่อหลานชายเคนนี่ที่เป็นออทิสติก ให้ไม่ต้องไร้ที่อยู่ คืนแห่งการดิ้นรนเริ่มต้นด้วยการขอ จากลูกค้าที่ไม่เห็นหัว ต่อด้วยการขโมยรถ ทำงานคืนเงินจากอดีตเพื่อน ขโมยเซฟ จนทะลักสู่โลกอันตรายของยาเสพติด กับอดีตคนรักที่กลายเป็นผู้ค้า แม้จะได้เงินมา แต่ก็แทบจะสูญเสียตัวตน สุดท้ายแล้ว แม้จะเอาชนะวันอันโหดร้ายนี้ได้สำคัญที่สุด เธอได้เรียนรู้ว่าบ้านจริงๆ อาจไม่ใช่สิ่งที่ควรไปขังตัวเอง แต่คือการกล้าเลือกที่จะรักและดูแลตัวเองก่อน Night Always Comes เรื่องราวคืนเดียวที่เปลี่ยนชีวิตกำลังฉายให้คุณดูบน Netflix แล้วครับ